ยายทิพย์ก็ซื้อเนื้อมาพี่น้อง เนื้อมาครึ่งโลงามงามพี่น้อง ยายทิพย์จะมาเฮ็ดส้มหมู คือส้มเนื้อ ยายทิพย์ซื้อใบตองมาละ ใบตองก็บ่ค่อยงามพี่น้อง ก่อนอื่นยายทิพย์ก็สิสับซะก่อนพี่น้อง หั่นก่อน หั่นแล้วยายทิพย์จั่งสิสับ จั่งสับง่ายพี่น้อง เพราะว่าเนื้อมันงาม บ่ต้องรีดหยังออกเลย ยายทิพย์สับจั่งมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้อง ยายทิพย์สับแล้วจั่งมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กระเทียมพี่น้อง นี่พี่น้อง ยายทิพย์ก็สับเรียบร้อยแล้ว กระเทียมยายทิพย์ก็สับเรียบร้อยแล้ว ใส่กระเทียมลงไปพี่น้อง ใส่กระเทียมหลายๆ มันจะได้หอม ใส่ข้าวเหนียวยายทิพย์ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวนึ่งล้างเรียบร้อยแล้ว ใส่ผงนัวลงไปพี่น้อง ผงนัวลงไป ใส่เกลือพี่น้อง ใส่หลายมันสิเค็ม บ่พอเฮาจั่งเติมใหม่ คั้นเลยพี่น้อง คั้นให้มันแข็งพี่น้อง ไข่ให้มันได้ จั่งสิแซ่บ คันคั้นบ่ได้มันบ่แซ่บ มันสิแหลวแอะแหละ คั้นให้มันแข็งๆ เลยพี่น้อง คั้นเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คั้นเรียบร้อย ยายทิพย์ก็สิมาปั้น ปั้นอันละห่ออันใหญ่ๆ ไปเลยพี่น้อง เฮ็ดกิน เฮ็ดกินเจ้าของ คั้นจนแข็งแล้วพี่น้อง คั้นได้ๆ คั้นให้มันได้ๆ แล้วมันจั่งสิแซ่บพี่น้อง คั้นบ่ได้มันก็สิแหลวแอะแหละ มันอาจสิสีบ่งามแหน่ เพราะมันถืกเกลือเนาะพี่น้อง ถืกเกลือ ถืกกระเทียม มันบ่แม่นอันนั่น เป็นเนื้อสดๆ นะ แต่ว่ายายทิพย์คั้นใส่กระเทียมใส่เกลือแล้วมันก็เลยออกมาเป็นสีนี้ คือเขาเฮ็ดขายเด้ เฮ็ดขายเขาใส่สีเนาะ ได้จักอันพี่น้อง ครึ่งโล ยายทิพย์ก็แบ่งไว้ถ้าลาบน้อยหนึ่ง ครึ่งโล สิได้จักปัน ปั้นพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ได้ 10 ปั้นพี่น้อง เคิ่งโล บ่พอเคิ่งโลดอก เพราะยายทิพย์แบ่งไว้ถ้าลาบอยู่หน่อยหนึ่ง เมียวเมียวหยัง เมียวเมียวหยัง หือ บ่แม่นแนวกินเด้นี่ แนวกินอยู่แต่ว่า กินบ่ทันได้ได้ ยายทิพย์ก็ห่อส้มบ่เป็นเด้อพี่น้อง บ่งามก็อย่าหัวเนาะพี่น้องเนาะ ตองก็ตอกข้าว ตากคราวเดียว ตองก็ตากคราวเดียวกรอบ เสียงกรอบเลยเนาะ เสียงกรอบ บ่ได้ใส่ใบตองหลายเด้อพี่น้อง ใส่ใบตองน้อยๆ ห่อกินเอง บ่ต้องใส่ใบตองหลาย นี่ เสียงกรอบ เสียงใบตองกรอบพี่น้องเอ้ย อย่าหวน ถ้าบ่ได้แม่นข้าวต้มเนาะพี่น้อง คันข้าวต้มนี่บ่ได้แล้วนี่ น้ำเข้าหมด นี่เป็นส้มเนื้อซื่อๆ เนาะพี่น้อง กินเองห่อใหญ่ๆ ไปเลยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยจ้า นี่เห็นบ่ ห่อส้มยายทิพย์ ได้ 10 ห่อพี่น้อง ได้ 10 ห่อ เสร็จเรียบร้อย มื้ออื่นพร้อมกินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาจั่งมาเบิ่งอีกทีหนึ่งพี่น้อง อื่นก็กินได้แล้ว มัดไปจั่งซี้เลย